สวัสดีครับผม นี่พามาใส่เบ็ด เนี่ยกับปูหน่อยที่เก่าล่ะครับ ก็ใส่ตามฤดูกาลนะครับผม ช่วงนี้ก็ ใส่น้ำนาก็บ่ได้ครับผมเขามันล่มทับกันแท้ครับ ก็เลยมาหาใส่ตาม ขอบทางครับผม ตามเลาะหนองเลาะหยังครับ วันนี้ก็เอาเบ็ดมากะ ยี่สิบเก้าลังครับผม เจ้ากระปูครับ วันนี้ก็กระปูมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับผม นี่ครับกระปูครับ งามครับ อันตัวใหญ่ก็ นี่ครับ ถ้าปลากินก็สิตัวใหญ่เติบได้ครับก็สิพวกรุ่นโลหมดแล้วครับ กระปูใหญ่ครับผม นี่แหละครับหาอยู่หากินตามฤดูกาลแล้วครับผม นี่มาเบิ้งไม้ครับผม หายพร้อมแล้วกะ ไปเลยครับจะพาไปใส่แล้วครับ นี่ครับไม้ตามน้องนะครับ นี่เลยครับ ใส่เบิ้งนะครับ เขาเจ้าถามเขามาครับว่าใส่เบ็ดเบอร์หยังครับ แต่ได้ เบ็ด ใส่เบ็ดเบอร์ สิบแปดด้วยครับ ตาปลาฉลามดำครับผม นี่ครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ ร้อยไปแบบนี้นะครับ ขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนนะครับ เด้อครับ กะ เสร็จแล้วครับผม ถามรุ่นกันย่ามยามนะครับ ว่าสิหมานบ่ครับผม แล้วครับก็มาหาใส่น้ำ ข้างหนองข้างหยังนะครับผมเพราะว่าใส่ปลาเขาว่าได้ เขามันหล่มทับคันแท่หมดแล้วครับ เลยได้มาหาใส่ข้างหนองนี่ครับ ถามมารุ่นกันเด้อครับ เวลายามมายามครับผม ครับก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ตอนยามยังพอกันไหมครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดียามมื้อเช้าครับผม ก็สิพามายามเบ็ดเด้อครับ นี่ครับก็บ่เช้าปานใดดอกครับสวยแหน่จักหน่อย ครับมาลุ้นเหมือนกันครับว่าเบ็ด ยี่สิบเก้าหลังนี่มันสิ ได้ผลบ่ครับ มีโตให้เบิ่งบ่ครับผม เบิ่งกันนะครับ โอ้หลังแรกลอยครับผม กระปูเกาะเสียกครับ ต้องเอามันลงน้ำครับ พยายามกันต่อเลยครับ มาลุ้นนำกันครับผม อ๋อ ครับหลังนี้หายครับผม หายครับ มุดครับผม ถอดคันเลยครับ เห็นไหมครับนี่ ถอดคันหายจมเลยครับปุ่น มาลุ้นเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะมีตัวป่ะครับผม ขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ มาลุ้นนำกันครับ สิอยู่ป่ะครับ ถอดเบ็ดเลยครับนี่ โอ้ นี่ครับ อู้ถอดเบ็ดเลยครับ เอาเลยเด้อครับ อยู่อยู่ครับผม นี่ครับบักไงเลยครับ นี่ครับ ไงเลยครับตายจ่อยครับโอ้ย นี่ครับ นี่ครับ เอียบเลยครับ ไปงามๆครับผม ครับ กระปูก็ออกแล้วครับ เห็นกันไหมครับ งามๆครับ เอาปลดปลาแป๊บนึงนะครับ ติดนิดเดียวเองครับ เบิ่งกันครับคันนี้ครับ เงียบอีกแล้วครับผม เอาแล้วครับ เงียบอีกแล้วครับ เนี่ยกับปูนะครับ ตายอีกครับ โอ้ย มีแต่ตัวตายครับ มันยามตอนเช้าก็ตอนแลงเอาด้วยครับ ไปไหวก็ได้โดนครับผมถ้าจะเอาเงี้ยมาเสียบ ไปไหวก็เป็นอาทิตย์หมดแล้วครับ จนกว่าปลาสิเศร้ากินครับผม ครับ โอ้ว่าไงแบบไหนครับ นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับ เอาเบิ่งกันครับ เอาอีกแล้วครับผม เงียบอีกแล้วครับ จักสิอยู่บ่อยู่เด้อครับนี่ มาลุ้นไปนำกันครับ เงียบแบบนี้เลยครับ หามาลุ้นเบิ่งกันนะครับ ว่าสิเห็นตัวบ่ครับ เบิ่งกันครับผม ลุ้นนำกันครับ คือบ่ดิ้นบ่หยังยานมันหลุดอยู่เด้อครับ เอาอยู่อยู่ครับเอาอีกแล้วครับ เบิ่งกันครับ เอียบอีกแล้วครับ ใส่งามๆครับ ยี่สิบเก้าหลังเห็นผลอยู่เด้อครับ ปลดออกก่อนครับขออนุญาตปลดครับ นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่อีกแล้วครับผม นี่ครับ มันหมานครับผมได้ ใส่งามๆครับ นี่ครับ มันหมานครับ เอาไปลุ้นกันต่อครับยังไม่ทันเบิดเลยครับ นี่ครับ อีกแล้วครับ ขี่ยูบยูเด้อครับ นี่ครับเห็นไหมครับ โกงอย่างนี้แล้วครับผม ไม่รู้ว่าจะยูบยูเด้อครับ โอ้ยูอยู่ครับ ของใหม่ครับ นี่ครับ โอ้ยของเขาเขาครับ ตายครับงามครับ คือสีห้อยงูกินนะครับนี่ มันกินบ่ได้มันตัวใหญ่มันก็คายออกครับ นี่ครับ พยายามซาโพดครับ ตายเบิดเลยครับ ครับ มาลุ้นกันต่ออีกเลยครับ เงียบอีกแล้วครับผม จมดินเลยครับ ไม่รู้ว่าชีอยู่บ่เด้อครับ ห้ามใสๆนี่ครับ เบิ่งคันครับผม ให้เบิ่งกันแบบนี้เลยครับ มาลุ้นนำกันนะครับว่าจะมีโตบ่ครับผม อู้เมียเพียงครับ ปลายสุดดินเลยครับผมน้ำใสๆครับ ขออนุญาตตั้งกล้องให้เบิ่งกันครับหมานอยู่ครับ ไม่รู้ว่าคันนี้สิหมานมาเด้อครับ ลุ้นนำกันเบิ่งครับ อู้ จมแห้งครับ ของใหม่นะครับ รุ่นกันเด้อว่าจะมีโตบ่ครับ เอ้ามีอยู่ครับหาง ตายเบิดครับอุ้ย เอียบเลยครับนี่บอกนี่โลเลยครับนี่ อุ้ยไงเลยครับ ใส่โลเลยครับ เอาแล้ว เอียบไงเลยครับ อู้ สุดยอดครับผม สุดยอดครับ หมานหมานครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เอียบเลยครับตัวนี้ ใส่โลเลยครับ นี่ครับ ขออนุญาตปลดปลาด้วยครับ ปลดเบ็ดครับ กินเลิกอยู่ครับ สรุปผลงานในเบื้องครับ กะทั้งเบิดหาแต้มครับผมยามมื้อเช้าครับ ครับมันๆครับ หาแต้มก็อยู่ประมาณ แฮะสามโลแล้วครับ เพราะโตมัน ใหญ่โตงามอยู่ครับ ตัวนี้ก็โลแล้วครับนี่ ตัวนี้ก็ประมาณแปดขีดครับ นี่ก็เจ็ดขีด กะบ่ฮอดสามโลหรอกครับ ประมาณสองโลเจ็ดนี่แหละครับสองโลแปด ครับกะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ กะสวยแล้วล่ะครับ เบ็ดยี่สิบเก้าหลังกะหมานอยู่ครับเพราะว่า มาใส่เลาะทางครับผมเลาะหนองครับ นี่หนองใหญ่ครับ ป่ามันสิอวยลงหนองครับผม กะใส่ปลาเขากับเขาลมทับทางครับ ก็เลยต้องมาหาใส่แบบนี้ครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับ ที่หาคลิป ใหม่ๆมาให้เบิ่งครับผม คลิปนี้ครับขอ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ